เจอหน้ากันแล้วทำยังไง บังเอิญพระอาจารย์ไม่ค่อยได้แคะขี้หูเอาใหม่ อืมเอากองไว้ตรงนั้นแหละ สวัสดีเช่นกันนะครับเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว อ้าว เดี๋ยวเพื่อ ตรงนี้มันแคบไปเพราะอาจารย์เอฟเฟกต์เยอะถอยหลังไปคนละ สองเก้า เออแล้วจัดแถวให้ดีนะครับตาม เหมือนเดิม เอานั่งดีๆนะลูกนั่งดีๆเมื่อคืนพระอาจารย์นอนไม่หลับ พอเมื่อวานเห็นของดีเข้าให้ พระอาจารย์เคยเตือนแล้วนะครับเราเป็นพระเป็นเณรเนี่ยเราใส่กางเกงในหรือเปล่าเนี่ย ชื่ออะไร ชาญวิทย์ใส่กางเกงในไหมลูก
ไม่ได้ใส่ครับ
เราไม่ถามพระอาจารย์ว่าใส่หรือเปล่า ฮะพระอาจารย์ไม่ใส่หรอกนะครับพระอาจารย์กลัวลิงกัด อ่ะวันนี้นะครับเราก็มีกิจกรรมก็คือการ จุดเทียนหรือว่าแสงเทียนแด่แม่ นะครับพอดีพระอาจารย์มี ภาพมาให้ดูเยอะแต่ตอนนี้เทคโนโลยีมันยัง ไม่พร้อม นะครับเพราะฉะนั้นเราก็มาคุยกันก่อน เริ่มอันดับแรกก็คือมาจากเรื่องของความกตัญญูกตเวทิตาใช่หรือไม่ใช่เอาในที่นี้พระอาจารย์ขอถามก่อนใครที่พ่อตายไปแล้วยกมือ มานี่สิ มานี่ สองคนเราหน้าตาเหมือนกันเลยมา มานัสวิ ฮะฮะ มีอะไรกันหรือเปล่า ทำไม สุธิวัฒน์ทำไมหน้าแดงจังลูก ถามจริงมีอะไรกันหรือเปล่าเนี่ยไม่มีนะคู่สร้างคู่สม พ่อ เสียชีวิตนานหรือยัง นานหรือยังทำไมพ่อถึงเสียชีวิต กินเหล้าตาย เราลูกมนัสวี เป็นไร ค่ะ ไฟดูดทำไมไม่ดูดไฟก่อน อ่าเพราะฉะนั้นน้องสองคนนี้นะครับหรือใครอีกกี่คนนะครับยกมือซิใครที่พ่อเสียชีวิตไปแล้วหลายคนเลย เอาเอามือลงใครที่แม่เสียชีวิตยกมือ มีไหม เออสองคนนี้โอ้ข้างหลังยกเพียบเลย สองคนนี้พ่อเสียชีวิตนะครับเดี๋ยวพระอาจารย์จะให้ของดีเอาไปเอาไหม เอาหรือเปล่าเป็นของหายาก เดี๋ยวเดี๋ยวเอาพระอาจารย์ดำเอาย่ามพระอาจารย์มาหน่อยสิ มีของฝากให้เป็นของหายากนะครับเป็นของหายากมาก เดี๋ยวรอรอแป๊บหนึ่ง ไม่มีครับ พ่อมันของหายากนะครับเลยหาไม่เจอกลับไปนั่งที่ครับเชิญ <laughs> เป็นของหายาก เพราะฉะนั้นก่อนอื่นนะครับพระอาจารย์มีเรื่องมาบอกกับพวกเรานะครับน้องสามเณรน้องศีลจาริณีก็ตามแต่นะครับก่อนอื่นพระอาจารย์ต้องขอแสดงความเสียใจกับพวกเพื่อนๆของเรา ชื่อน้อง ไม่ใช่อีกคนหนึ่งตอนนี้แม่เขาเสียชีวิตนะครับอยู่ที่บ้านน้ำอ่างชื่อน้องดรีม น้องดรีมนะครับมาลินีใช่ไหมมาลินีขัดเกลานะครับตอนนี้แม่เขาเสียชีวิตแล้ว ฮะสุทินีเออใช่ นะครับก็ขอแสดงความเสียใจเพราะฉะนั้นนะครับคนเราเกิดมามีพ่อมีแม่เหมือนกันหมดแหละ ใช่ไหมครับพระอาจารย์ก็มีพ่อพระอาจารย์ก็มีแม่ เธอไม่ต้องเสียใจพ่อพระอาจารย์ก็กินเหล้าเหมือนกัน แต่เมื่อไหร่จะตายก็ไม่รู้นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งจำเป็นของเราที่เรากำเนิดเกิดมาเป็นชีวิตมีชีวิตขึ้นมาเราเกิดมาจากอะไรเอ่ย เกิดมาจากอะไร เออบางคนบอกหนูไม่ได้เกิดมาจากพ่อจากแม่หนูเกิดมาจากโพรงไม้ค่ะมันเป็นไปไม่ได้ นะครับบางคนมีพ่อมีแม่แต่ไม่แสดงความรักให้กับพ่อกับแม่ มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งนะครับเป็นลูกคนจีนเหมือนกับที่พระอาจารย์บอกเมื่อสักครู่เนี้ย แต่ว่าเขาไม่ได้พูดเล่งอะไรอย่างนี้หรอกนะครับ ก็คือทุกวันเนี่ยแม่จะถามตลอดนะครับแม่ของมันชื่อมันชื่ออีหมวย มันเป็นคนจีน ทุกวันแม่จะโทรศัพท์ไปหาตลอดบอกฮัลโหลลูกตอนนี้ลูกกินข้าวหรือยัง เอ่อกินข้าวกับอะไร เป็นอะไรไหมสบายดีไหมว้ายแม่ไม่ต้องมานั่งกับหนูหรอก อีน้องหมวยนี่มันคือมันเหมือนกับเวลาแม่โทรมาถามแม่โทรมาหาด้วยความห่วงใยอ่ะคนชื่อหมวยนี่มันรำคาญ บอกไอ้อะไรกันนักกันหนาเนี่ยแม่ไม่ต้องมายุ่งกับชีวิตหนูได้ไหมตอนนี้มันบ่ายสามโมงแล้วนะ ถ้าหนูไม่กินหนูคงตายไปแล้วล่ะ นะเพราะความห่วงใยนะครับแม่ถึงโทรมาถามบางคนใช่ครับเวลาแม่ถามพ่อถามมันก็สร้างความรำคาญ ครับต่อมาอีน้องหมวยนี่ก็เหมือนกันนะครับบางทีมันมีปัญหาไปปรึกษาพ่อ พ่อคะ วันนี้หนูมีปัญหามากเลยค่ะ เอ่อลูก ลูกไม่ต้องมีปัญหาหรอก อย่าไปยุ่งกับมันเลยปัญหาปัญหามีไว้ให้แก้ เราอย่ากลุ้มมาดูต้นไม้กับพ่อดีกว่า พ่อเป็นคนชอบปลูกต้นไม้ นะครับปลูกต้นไม้ไว้เต็มบ้านหมดเลย น้องหมวยพอเวลาถึงคราวแบบจะไปคุยกับพ่อกับคุยกับแม่แม่ก็ห่วงนะครับว่าเออกินอาหารหรือยังกินข้าวหรือยังกินข้าวกับอะไรอยากกินอะไรแม่ก็คุยอย่างเงี้ยเพราะความเป็นห่วง แต่ส่วนตัวของพ่อเองนะครับพ่อก็หนูเดี๋ยวอย่าเพิ่งคุยปัญหาเรามาดูต้นไม้ก่อนลูกดูต้นไม้ หมวยงงเลยนะโอ้ชีวิตเราปรึกษาแม่ก็ไม่ได้ ปรึกษาพ่อก็ไม่ได้ อยู่มาวันหนึ่งนะครับเป็นวันเกิดของน้องหมวย ต้นไม้ที่พ่อปลูกไว้ บานดอกพอดี ส่งกลิ่นหอมคละคลุ้งเต็มบ้าน นะครับน้องหมวยมีความสุขพ่อก็ถามว่าหมวยมีความสุขไหมมีความสุขค่ะ นะครับนี่ก็คือความหวัง นะครับที่ สร้างไว้ให้กับลูกพ่อแม่เราก็เหมือนกัน นะครับ ถามว่าคนที่เรารักคือใคร ใครมีแฟนแล้วยกมือ สาธุใครโกหกตกน้ำปอมแปม ใครมีแฟนแล้วยกมือ โอ้ข้างหลังเพียบเลยนู่น หันกลับมาทางนี้ แสดงว่ายังไม่มีแฟน ตรงนี้มั่ง ใครมีแฟนแล้วยกมือ ไม่มีใครยอมรับหรอก นะครับพระอาจารย์เชื่อได้เลยไม่มีใครยอมรับพระอาจารย์แฟนเยอะมาก ฮะ ฉัตรมงคล คนไหนฉัตรมงคล คนไหนเอ่ย ฉัตรมงคลนี่เหรอ คนไหนคนนี้แฟนเยอะ วิธีคุยกันกับแฟนเดี๋ยวนี้นะครับมันจะมีอะไรนะเทคโนโลยีก็คือ Facebook เออพระอาจารย์ใหม่ๆพระอาจารย์ก็ไม่รู้เข้า Facebook มันเฟซอะไรมันเป็นยังไง Facebook มันคืออะไรหรือนี่ เห็นอะไรนะ ไอไอ ไอแพด ใช่ไหมที่เป็นเหมือนกระดานชนวน บอกว่าอาจารย์อยากได้หรือเปล่ากูไม่อยากได้หรอกกระดานชนวนเอามาทำไม สมัยนี้มันย้อนยุคกลับไปแล้ว นะครับกระดานชนวนจิ้ม พระอาจารย์มีไหมอยากได้ไหมโอ้โหโทรศัพท์โนเกียสามสามหนึ่งห้าพระอาจารย์ก็ดีใจแล้ว ทำไมต้องมีไอพงไอแพดไอฟงไอโฟน นะฮะบางทีข้อความพระอาจารย์ก็มีเฟซเหมือนกันมีเฟซเป็นส่วนตัวเหมือนกัน นะครับสร้างเฟซขึ้นมาพระชายแดนสิริปัญโยนะครับโชว์เกี่ยวกับกลุ่มกิจกรรมของเด็กๆอะไรต่างๆบางทีแชทกัน สวัสดีจะละ มันภาษาอะไรของมัน จอจานรอเรือ อ่านได้ไหม สวัสดีจ้า มันไปจ้าตรงไหน พระอาจารย์สวัสดีจะละ ไอเราก็กลับไปมั่งจะละมั่ง มันมั่วไปหมดแล้ว นะครับมั่วไปหมดแล้วบางทีก็ไปดูเฟซแต่ละคนโอ้โหโชว์กันถ่ายรูป แอบสาวถ่ายก็มี มันเท่นักเหรอ โอ้โห บางทีอยู่ธรรมดาเราก็สวยอยู่แล้วนะครับเพราะปกติธรรมดานั่งเมื่อวานจัดเป็นกลุ่ม จะนั่งแบบสลับกันนะครับสวยขี้เหร่สวยขี้เหร่สวยขี้เหร่ไป แต่วันนี้นั่งขี้เหร่ขี้เหร่ขี้เหร่หมดเลย ไม่มีใครหล่อไม่มีใครสวย นะครับในรุ่นของเราช่วงนี้นะครับเรากำลังสับสนกับตัวเองว่าตัวเราเองเราเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่ ใช่ไหมครับ พระอาจารย์เคยไปอบรมเด็กเยอะแยะนะครับระดับมหาวิทยาลัยอบง่ายกว่า อบแป๊บเดียวสุกเลย มันจะมียากอยู่สองรุ่น อนุบาล ตอนนั้นนะครับโรงเรียน อะไรพระอาจารย์ไม่อยากจะบอก นิมนต์พระอาจารย์บอกพระอาจารย์ไปอบรมเด็กให้หน่อยอ๋อได้ครับไม่ไม่มีปัญหาไปได้ ไปถึงปุ๊บอบรมเด็กอนุบาล ตัวนิดเดียว สวัสดีครับน้องๆครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับสนใจเราใหญ่เลยพักเดียวห้านาทีนอนกิ้งกันเลยค่ะ อบรมยากเด็กเนี่ย กับรุ่นของพวกเราม หนึ่งถึงม สาม เราไม่รู้จะ ใช้ภาษายังไงนะครับใช้ยาก บางทีอย่างพวกเราเนี่ยพ่อแม่บอกว่าอีหนู มึงอย่าไปทำอย่างนั้นอย่างนี้นะแม่ไม่ต้องมายุ่งกับหนูหรอกหนูโตแล้วอืมโตแล้ว ครับ อะไร พอเข้าหลังมาอีกแม่ใช้บอกอีหนูไปตักน้ำหน่อยสิ แม่อย่ามาใช้หนูสิหนูยังไม่โตเลย เอาอะไรกันแน่เพราะฉะนั้นวัยของพวกเรากำลังสับสนกับตัวเองใช่หรือไม่ใช่ เราโตเป็นสาวหรือยังลูกลักษิกา จำชื่อได้ ใช่ไหม เป็นสาวหรือยังเอออย่าเพิ่งเป็นเถอะ นะครับอย่าเพิ่งเป็น เพราะฉะนั้นคนเราเวลานี้พระอาจารย์จะบอกให้คาถากันอกหักพระอาจารย์บอกไปแล้วใช่หรือไม่ใช่ ใช่ไหม คาถากันอกหักใครท่องได้มั่งหกคำ เออนี่ ใครยังไม่ได้คาถากันอกหักของพระอาจารย์พระอาจารย์ทุกวันนี้พอเวลาสาวโทรมาหลวงพี่ หนูกับหลวงพี่คงไปกันด้วยกันไม่ได้แล้วล่ะ เพราะหลวงพี่ดีเกินไป <laughs> พระอาจารย์หัวเราะนะ พระอาจารย์ไม่เคยโอ้ยร้องไห้ฟูมฟายไม่มีหรอกบางคนนะครับเวลาอกหักโทรมาหาพระอาจารย์ลูกศิษย์ลูกหานี่แหละเพราะพระอาจารย์เบอร์จะเป็นเบอร์สาธารณะ ใครอยากโทรก็โทรมาหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่นโทรมาเลย พอโทรมาปุ๊บร้องไห้ฟูมฟายเอออาจารย์หนูอยากตายทำไมถึงอยากตายล่ะลูก ไม่อยากจะพูด อกหัก นะอกหักอยากตาย เออเราก็ทำไมถึงอยากตายแล้วชีวิตไม่มีคุณค่าแล้วแฟนหนูทิ้ง งั้นก็ตายซะ อยากตายยังไงดี โดดโดดน้ำไหม หนูว่ายน้ำไม่เป็นน่ะ แขวนคอไหม เจ็บป่ะ ปืนยิงกระบาลละไม่ตูมเดียวจบเลย
ยิงปืนไม่เป็นน่ะ
งั้นมึงก็อย่าตาย ชีวิตเรามีคุณค่านะครับบางทีเราคิดว่าเวลามีแฟนมีอะไรปุ๊บแฟนจะสำคัญกว่า ปัจจุบันนี้ นะครับระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่ กับลูก เพราะเราอยู่กับเพื่อนเยอะพระบ้าและหน้าตาดีจริง ภาพถ่ายติดวิญญาณ ยายคนนี้ยังมีชีวิตอยู่นะครับ อันนี้ภาพตรงไป แจกของเด็กชาวเขา ที่เชียงใหม่ นะครับมีภาพเยอะอยากดูไหม เออแต่ยังไม่ให้ดู เพราะฉะนั้นใครที่คิดจะมีความรักจำคาถาของพระอาจารย์ไว้หกคำสั้นๆจำไหมนะ ต่อไปเราต้องมีแฟนอยู่แล้วนะครับพอเจอหน้าแฟนปุ๊บพอเวลาไปเจอปุ๊บขวัญสิริ โอ้ พระอาจารย์รักขวัญสิริเหลือเกิน ขวัญสิริก็ปิ้งปิ้งปิ้ง
รักพระอาจารย์มากเลยค่ะ
พอเวลาเจอหน้าปุ๊บท่องคาถาใส่มันเลย สักวันมึงต้องทิ้งกู หกคำสักวันมึงต้องทิ้งกูเจอหน้าปุ๊บถึงจะรักใจจะขาดยังไงก็แต่ตามแต่เจอหน้าปุ๊บเจอหน้าไอ้คนนี้ อานนท์ เจอหน้าปุ๊บสมขวัญสิริเจอหน้าอานนท์
อานนท์ที่รัก
นึกในใจสักวันมึงต้องทิ้งกู อานนท์ไปเจอขวัญสิริ
ผูกเป๊กจังเลยอ่ะ
ท่องในใจสักวันมึงต้องทิ้งกูพอสักวันหนึ่งขวัญสิริโทรมา
อานนท์ เราคงไปกับอานนท์ไม่ได้แล้วล่ะ เพราะว่า อานนท์ดีเกินไป
อะไรวะกูดีก็ผิดได้เลย เราหัวเราะเลย <laughs> กูว่าแล้ว เพราะมันต้องทิ้งเรานะครับเพราะฉะนั้นความรักอย่าอย่าไปนั่นกับมัน ความรักจริงๆนะครับอยู่กับพวกเราแหละใกล้ๆพวกเรานี่แหละ แต่เรามองไม่เห็น บางทีเราไปแสดงความรักกับเพื่อน ไปแสดงความรักกับคนอื่นมากกว่า นะครับก็เลยลืมนะครับลืมคนที่เรารักแล้วก็ลืมคนที่รักเรา ชีวิตของพระอาจารย์นะครับไม่ใช่ว่าเลิศสแมนแตนสวยหรู ชีวิตเมื่อก่อนเคยติดยาบ้ามา ตั้งแต่อายุสิบสาม จนถึงอายุสิบเก้าปี เจ็ดปีเต็มๆเจ็ดปีเต็มๆที่มั่วสุมอยู่กับยาเสพติดคือไปทำงานอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี ใช่ ติดยาบ้าอยู่เจ็ดปีนะครับทำไมชีวิตถึงผกผันมาอย่างนี้ เพราะเห็นอะไรนะเห็นน้ำน้ำตาของใครลูกน้ำตาของใคร เออเห็นน้ำตาของแม่ เรามัวแต่มองเห็นตัวเองรักกับเพื่อนนะครับเพื่อนชวนไปทำอย่างนั้นอย่างนี้เราก็ไป แต่เราลืมนะครับลืมคนที่อยู่ใกล้กับเรา บางทีเราไปเที่ยวกลับมาตีหนึ่งตีสอง แม่พระอาจารย์แก่แล้วคนนี้ครับแม่พระอาจารย์เห็นไหมที่ยืนชิดกัน เนี่ยเนี่ยที่สวยๆคนเนี้ยนี่นี่นี่ โอ้โหชีวิตเรามันยุ่งเหยิงจริงๆคนนี้แม่พระอาจารย์ ตอนนี้ยังไม่ตายนะครับยังมีชีวิตอยู่ คนคนนี้แหละครับที่เปลี่ยนชีวิตพระอาจารย์ให้มาเป็นอย่างนี้ ทีแรกเราคิดว่าเพื่อนมันรักเรา นะครับอย่าไปคิดว่าสาวๆมันรักเรา พวกหนุ่มๆเหมือนพวกเราก็เหมือนกันต่อไปเราโตเป็นหนุ่มปุ๊บเนี่ยอย่าไปหลงระเริงกับสาวๆมองเห็นสวยๆอย่างเงี้ยเชื่อเหอะ อย่างลิวิลาวัน ไม่ต้องปิดพระอาจารย์ตาไว วิลาวันสวยไหมอานนท์ สวยไหม ถามจริงถามจริง สวยไหมวิลาวันสวยเปล่า ยังไม่รู้แต่พระอาจารย์ว่าสวยนะ แต่เราอย่าไปนั่นกับมันนะครับเขาบอกเนื้อหนังเราเนี่ยมันเป็นอะไร ที่พระอาจารย์หันหันมาบวชก็เพราะอะไรนะครับแต่ก่อนอยู่ร้านอาหารน่ะ ที่ไปฟังท่านจันจันทเศรษโถเขาบอกถ้าเห็นคนไหนมันสวยๆมองดูมันเป็นโครงกระดูกสมมุติว่าวิลาวันเป็นโครงกระดูกผีดาดานั่งอยู่ ตลกไหม ตลกโครงกระดูกนั่งขัดสมาธิ แต่พระอาจารย์หนักยิ่งกว่าอยู่ร้านอาหารนะครับเด็กนุ่งสั้นโอ้โหขาวสวยมวยอึมดึงดื้อดึงดื้อท่าไหนก็มีหมด มองเห็นแล้วว้าวว้าวว้าว ชอบไหมชอบสิ พอมาฟังรายการวิทยุวิทย์รายการหนึ่งของท่านจันจันทเศรษโถ เขาบอกเวลาเราไปหลงอะไรอย่างนี้ ให้มองดูเหมือนซากศพหรือมองดูเป็นโครงกระดูกก็ได้ แล้วแค่ดูคิดดูแดนเซอร์เต้นเพลงคันหูสมมติ มันจะเต้นยังไง แล้วนึกถึงสภาพเป็นโครงกระดูกคันหู อะไรอย่างเงี้ย พระอาจารย์นั่งหัวเราะกากอยู่คนเดียวนะครับเพื่อนที่อยู่ในร้านอาหารบอกมึงบ้าหรือเปล่ากูไม่ได้บ้ากูมองเห็นของกูอย่างนี้ ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาคือเห็นแล้วเฉยๆโอ้โหโครงกระดูก มีคำกรอยู่บทหนึ่งนะครับบางทีอย่างผู้ผู้หญิงเราเหมือนกันอะตอนนี้เริ่มแต่งหน้าละ จำไว้ผู้ชายถ้าอยากจะมองดูผู้หญิงสวยมันขี้เหร่ตอนไหนตอนมันทาขนตา ลองแอบดูใครมีพี่สาวมั่งยกมือ ลองแอบดูพี่สาวตอนเวลาแต่งหน้าเวลาทาลิปสติก มันจะทำหน้ามันอย่างนี้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปหลงระเริงกับมันแต่งแน้แต่งตัวนะให้มันปกปิดเหมือนพระเนี่ยพระเนี่ยปกปิด อันนี้เป็นสายทานศรัทธา นะครับจากคุณป้าสายยนต์ แม่ของสามเณรสถาพร นามสกุลสารเจริญ นำนมถั่วเหลืองมาถวายสองร้อยแปดสิบถุง ขออนุโมทนาสาธุการ เป็นอย่างยิ่งอ้าวพวกเราสาธุมาพร้อมกัน อิ่มอีกแล้ว นะครับ เมื่อกี้เหลาถึงไหนละ เออถึงไหนแล้วเนี่ย เออแต่งหน้า ใช่ไหมเราอย่าไปหลงในรูปของเองสาวๆบางทีพวกเนี่ยเนี่ยรุ่นน่ะกำลังเริ่มแต่งกันแล้วบางทีปากไม่แดงหรอก เอาอะไรไป น้ำยาอุทัยทิพย์ ทาแดงแจ๋เลย เยิ้มมานี่ด้วยมันตูดลิงเลยบางที กลัวปากไม่แดง แต่งตัว สั้น เออสายเดี่ยวพระอาจารย์ก็สายเดี่ยวแต่พระอาจารย์สายเดี่ยวแบบปกปิด ไม่มีใครได้เห็นหัวนมพระอาจารย์หรอก ไม่มีทางแต่เด็กสมัยนี้แต่งตัวเป็นยังไงฮะ ตามแฟชั่นตามสมัย พระอาจารย์เคยไปที่ประเทศพม่า ประเทศลาวพระอาจารย์ไปเห็นปุ๊บภาคภูมิใจในการแต่งตัวของเขา ถ้า ประเทศพม่านะครับจะใส่ผ้าถุงขนาดนี้ จริงๆลากก้อนขี้หมา มีปฏิทินอยู่ใบพระอาจารย์เออถ้าแต่งตัวอย่างนี้ล่ะเป็นยังไงถ้าแต่ตัวอย่างนี้นะตะหลวดจะเลย ปฏิทินนะครับที่มันขายเหล้าขายแล้วมันใส่กางเกงใน นะครับโชว์ต่างๆ เพราะฉะนั้นอย่าไปหลงระเริงนะครับกับร่างกายของตัวเอง เอาวกกลับมานะครับถึง บุญคุณของพ่อของแม่ใครที่อยู่กับยายยกมือ อยู่กับยายมาตั้งแต่เล็ก อยู่กับยายมาตั้งแต่เด็กนะครับมีจะมีเพลงอยู่เพลงหนึ่งรักยายไหม ระหว่างยายกับแม่รักใครมากกว่ากัน รักยายมากกว่าแม่มาฟังคงเสียใจร้องไห้ ใช่ไหม เราด้วย ใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ต้องบังหรอกชื่อตาพระอาจารย์ไว้ นะฮะเดี๋ยวพระอาจารย์มีอะไรให้ดู อยากดูไหม